จากกรณีกำลังพลสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สองหกหนึ่งศูนย์ ได้ออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น ส่งผลให้สิบเอกธีรพลเพียขันทีได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาหนึ่งนาย พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานชัดเจนค่ะว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและไม่เคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาซึ่งที่ผ่านมากองทัพบกได้ยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาโดยตลอดแต่หากสถานการณ์บีบบังคับก็อาจจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเองภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศในการคลี่คลายสถานการณ์ที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องสูญเสียกำลังพลอย่างต่อเนื่องจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและลุกล้ำอธิปไตยของทหารกัมพูชาค่ะ